สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจาก Weerayuth Ministry วันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่า พิจารณาบั้นปลายของชีวิตโดยอ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเก้าข้อที่สี่ถึงหกซึ่งมีใจความดังนี้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงให้ข้าพระองค์เห็นบั้นปลายของชีวิตขอให้รู้ว่าวันเวลาของข้าพระองค์มีจำนวนเท่าใด ขอให้ข้าพระองค์รู้ตัวว่าชีวิตของข้าพระองค์ผ่านไปเร็วเพียงใด พระองค์ทรงทำให้วันคืนของข้าพระองค์สั้นแค่คืบชั่วชีวิตของข้าพระองค์ไม่มีค่าอะไรสำหรับพระองค์ชีวิตแต่ละคนอยู่แค่ชั่วลมหายใจ มนุษย์เป็นแค่เงาแวบไปแวบมาวิ่งวุ่นทำโน่นทำนี่แต่ก็สูญเปล่า ทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้ไม่รู้ว่าใครจะได้ไป พี่น้องที่รักครับนี่คือคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดขอให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือท่านให้ตระหนักถึงชีวิตที่แสนจะสั้นบนโลกใบนี้ ความจริงแล้วพี่น้องที่รักครับ นี่ควรเป็นคำอธิษฐานของเราแต่ละคนด้วยในฐานะผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงประทาน ช่วงเวลาสั้นๆในโลกนี้ให้แก่เราแต่ละคนเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความแน่วแน่ในความซื่อสัตย์ของเราที่มีต่อพระเจ้า ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางสังคมในโลกนี้ที่บางคนหรือ พฤติกรรมบางอย่างนั้นได้เสื่อมทรามลงไป รวมถึงผู้คนบางคนที่ได้ ลุกขึ้นต่อต้านพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ เราอาจจะใช้วันเวลาของเราอยู่เพื่อ สิ่งของในโลกนี้ก็เป็นได้ โดยแทบจะไม่คิดถึงว่าแท้จริงแล้วบ้านที่แท้จริงของเรานั้นอยู่ในสวรรค์ หรือเราอาจจะเลือกชีวิตแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับชีวิตที่ว่า ท่องไปในโลกนี้เหมือนคนพเนจร และปฏิเสธวิถีทางของคนชั่ว ดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของพระเจ้า อุทิศตนอยู่ในทางของพระเจ้าและเป็นพยานเพื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าจะเป็นที่รู้จัก เพื่อพระนามของพระองค์จะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญ เพื่อคนจะได้รับความรอด ผมคิดว่าแนวทางที่สองนี้น่าจะเป็นหนทางที่พึงปรารถนาของเราแต่ละคนในฐานะผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับพี่น้องครับให้รู้ว่า เราแต่ละคนนั้นจะนับวันเวลาของตนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็นับวันเวลาที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่าที่สุด เพื่อประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูผู้ที่ตายไถ่บาปให้กับเราบนไม้กางเขน เราควรตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นสำคัญยิ่งในชีวิตของเรานะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราแต่ละคนให้เรียนรู้ที่จะนับวันของตนอย่างถูกต้องและมีคุณค่า และรู้ว่าสิ่งที่กระทำเพื่อพระเจ้าและผู้อื่นเท่านั้น จึงจะคงทนถาวรอยู่เป็นนิรันดร์นะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดทรงเมตตาเราให้เราได้พินิจพิจารณาถึงบั้นปลายชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้าในการใช้ชีวิตในโลกนี้นะครับว่า ให้เรามีสติปัญญาในการคิดในการสร้างสรรค์ในการดำเนินชีวิต เวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ถือเป็นพระคุณถือเป็นพระพรที่เราได้รับจากพระเจ้า ดังนั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้พินิจพิจารณาชีวิตของเราเป็นสำคัญว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตของเราไปกับสิ่งใด เราได้ใช้ชีวิตของเราไปกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่มากน้อยเพียงใด ขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดให้เราตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Weerayuth Ministry พันธกิจผู้กล้าสำหรับคลิปนี้ผมลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ